สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมา บ่หิวข้าวมื้อนี้อยากกินตำบักหุ่งตำบักหุ่งเผ็ดๆคือสิแซ่บซั้นเดะ มันไอ ไอหลายจนบ่ได้หลับได้นอนพี่น้องจ๋ามื้อนี้เพชรได้ตำบักหุ่งหมูยอข้าวปุ้น ผัก ผักพาย ผักอ่าก้านจองกับผักพายน้อย มาจ้าพี่น้องจ๋ากินนำกัน สิได้ส่วง ไอหลาย ไอแห้งๆแหมจ้ะ มาเด้อจ้าตำบักหุ่ง หมูยอแซ่บๆ แม่หมูยอทางอุบลคือสิแซ่บ หมูยอห่อใบตองนะ อันนี้บ่แม่น อื้อหือ เผ็ดบักอย่างคัก ส้มผัก ชิมเบิ่งก่อน ส้มผักหยังบุ เพราะว่าแม่นส้มผักเสี้ยนมันแม่นบ่ ข้อยอมยาหลายจนว่าลิ้นข้อยบาง ว่าแม่นส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยนอีหลีพี่น้อง ข้อยต้องเอาออกกินทีละหน่อย ผัวข้อยเลามันเหม็น คันข้อยเอาไว้ มันเหม็นแล้วเลาบ่ให้ข้อยกิน ถ้าเอาออกไว้กลิ่นมันแรงแหมส้มผักเสี้ยน อื้อหือ ก็ เขาเจ้าไปหาเห็ดเผาะ สะออน เขาเจ้าได้หลายหลาย อืม แซ่บ พี่น้องจำได้บ่ มื้อวานข้อยไปซื้อเห็ดระโงก จานละร้อย มื้อเช้าข้อยไปเบิ่ง ขึ้นราคา ว่าสิซื้อมาต้มใส่ตู้เย็นไว้หวา มื้อนี้จานละสามร้อยค่ะ ป๊าด ซั้นดอก อันจานละร้อยห้าสิบนี่ก็ยังสิกลั้นใจซื้ออยู่เดะ สามร้อยซั้น บ้านนอกขายแพงหลายมันก็ เราบ่มีกำลังซื้อเนาะพี่น้อง จักเราสิเอาเงินมาแต่ไส แต่ร้อยหนึ่งนี่ก็ยังแพงอยู่เดะ ร้อยห้าสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งนี่ถือว่าพอกินได้อยู่ เพราะว่ามันได้หลายอยู่ แต่ถ้าเกินสองร้อยไปอะ คือแพง แต่ละ แต่ อั่น ปริมาณส่ำเก่า หรือว่ามื้อวานข้อยใส่หมวกอีโม่งไปซื้อบ่ เลาเลยขายให้ข้อยถูก มื้อนี้ข้อยบ่ได้ปิดหน้าไปบ่ ขายให้ถูกถูกซั้น เลาก็ได้ แหนม ข้อยกินบ่เบิดดอกพี่น้องข้อยแสบลิ้น ข้อยกินเพราะจะมันอยู่ท้อง เพราะจะมีหยังลงท้อง ลิ้นมันบาง กินยาหลาย อืม ตอนนี้มาบ้านเขาข้อยบ่ ข้าวนาข้อยบ่ทันได้หว่านอยู่พี่น้องจ๋า สิสิ้นเดือนละ ลุงใดบ่ทันได้ว่าง ว้ายข้อยเผ็ด อืมข้อยเผ็ดพี่น้อง กินเท้าเงาะข้อยก่อน ข้างนอกดำเด้แต่ว่าข้างในงาม อืม สามโลร้อย เงาะสีทอง พ่อค้าว่าว่า อืมอืม ข้างในสวย ข้างนอกมันดำ ซื้อมาหลายมื้อ เมื่อวานนี้เนี่ย เพิ่นว่า แม่จ๋า ถ้าหนูกลับมาจากโรงเรียนน่ะ หนูทำการบ้านเสร็จแล้วหนูขออะไรได้ไหมสัน ก็เลยว่าขออะไร หนูขอนอนได้ไหมสัน เพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นคือบ่ได้นอน ห่วงเล่นแล้วลูกข้อย มื้อคืนกินนมเบิดกล่องเดียว หลับยาวเลย ปกตินมสิเบิดเป็นแพ็คคืนละแพ็ค อย่าง อย่างหน่อยก็ ห้ากล่อง แพ็คหนึ่งมันมีหกกล่องเนาะ อย่างคืนใดที่หิวแหน่หิวหิวแหน่ก็หกกล่อง เที่ยงคืนตีหนึ่ง เพิ่นสิลุกขึ้นมาเยี่ยว เยี่ยวเองเดะ ลุกขึ้นมาบอกแม่ แม่หนูไปเยี่ยวนะ เพิ่นก็เยี่ยวใส่กระโถน เอากระโถนไปไว้ให้เพิ่นในห้อง ลูกข้อยดีอย่างคือบ่เยี่ยวใส่บ่อนเท่านั้นแหละพี่น้อง ต่อให้กินนมหลายปานใด เพิ่นก็ลุกมาเยี่ยวแหม ลุกมาเยี่ยวใส่กระโถน เมื่อคืนนมกล่องเดียว แต่ตอนนอนจนมาฮอดเช้าปั๊บ บ่ปลุกแม่กินนมเลย มีแต่ลุกมาเยี่ยว ลุกมาเยี่ยวก็บ่กินนม คือสิเมื่อยวะ เบิ่งทรง คือสิไปเล่นเมื่อย ไปซักผ้าล้างถ้วยเฮ็ดเวียกไว้ คลิปนี้ก็ขอไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ บ่มีหยังดอก เดี๋ยวสิมาเว้าเรื่อง คลิปหน้ามาเว้าเรื่องเถียงกันกับผีบ้าให้ฟัง คลิปนี้มันโดน เพชรก็ขอไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเพชรสิมาเว้าเรื่องเถียงกันกับผีบ้า ผิดกันกับผีบ้าให้ฟัง เถียงกันแหละ เดี๋ยวมาเว้าให้ฟังเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า